มาดูโจรสายมูกันหน่อย เดี๋ยวนี้เขามีอย่างนี้ด้วยนะคะ ก่อนจะลักทรัพย์เนี่ยท่องคาถากำบังกาย ไม่ให้เจ้าทรัพย์เห็นตัว
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ โจรน่ะคุณผู้ชมมันท่องไปมันก็อัดคลิปตัวเองท่องมนต์ไปด้วยเอาดูดิดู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 มันท่องมนต์ฮะ
เออ ค่ะ ดูค่ะ
ริกิเตระกันตุสุกันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลตั้งแต่ติดปฏิติจะลงมาเป็นกำแพงแก้วจากชั้นป้องกันออกล้อมดอกขอบเตือนตาเราจะเสมานะเกเตสมันตาจตโยชาสสาสานิจารตาริกเตระกันตุสุรกันตุสาธุสาธุ
ไอเหรียญที่ตกน่ะไม่ใช่เหรียญตกเฉยๆนะคะ โยนเหรียญเสี่ยงทาย
โอ้คุณผู้ชมนี่ผมดูคลิปขอโทษนะฮะผมขำจนน้ำตาไหลโจรอะไรเนี่ยท่องมนต์อะว่าไปอย่างมันถ่ายคลิปตัวเองตอนท่องมนต์ดูสิ
แล้วแล้วกำบังกายได้จริงไหม จริงกับผีอะไรโดนจับ
เมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังเห็นเท้าอยู่เลย
ค่ะ นี่คุณผู้ชม โจรรายนี้เขามีฉายานะพี่อาร์มเสือย้อยตาปี
โอ้แต่ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
โอ้โห
เอ อชื่อจริงก็คือกฤษดาไกรสิทธิ์นะคะเสือย้อยตาปีเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะคุณผู้ชมถ่ายคลิปในขณะที่ตัวเองร่ายคาถาแบบนี้โยนเหรียญเสี่ยงทายแล้วจะบอกว่าคือ ทำแบบนี้ทุกครั้งก่อนที่จะออกตระเวนก่อเหตุลักทรัพย์
โอ้โห
ทั้งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานี รู้ไหมคะเสือย้อยบอกกับเราว่ายังไง ก่อนที่จะก่อเหตุ ต้องท่องคาถากำบังกายช่วยอำพรางตัวไม่ให้เจ้าทรัพย์หรือเจ้าหน้าที่มองเห็นในขณะก่อเหตุ
โอ้โห
แล้วดูสิคะ ไม่เห็นอะไรเสือย้อย ถ้าไม่เห็นต้องไม่ถูกจับสิ นี่โดนรวบตัวแล้วนะคะ
เออ
แล้วสรุปว่าไอ้คาถาที่ท่องอ่ะได้ผลไหมพี่อาร์ม
แม่ก็ไม่ได้ผลสิครับแต่ก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับว่าคือเจ้าตัวหลังจากที่ก่อเหตุขโมยของเรียบร้อยใช่ไหมครับก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ขนำภายในสวนยางพาราแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับที่น่าตกใจคือไอ้เจ้าเสือย้อยตาปีวัยแค่ยี่สิบสองปีเนี่ยนะครับรู้ไหมครับพอไปตรวจเจอ มันขโมยของมาเท่านี้ฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
นี่ไปฉกมาได้กี่องค์เนี่ยพระเนี่ย
เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังพระเครื่องเกือบสองร้อยองค์
โอ้โห
สร้อยพระสิบสองเส้น เงินตราสกุลต่างประเทศจำนวนหนึ่ง ทรัพย์สินอื่นๆอีกหลายรายการ นี่ค่ะ นี่โอ้โห นี่ค่ะท้ายที่สุดแล้วเสือย้อยเนี่ยถูกนำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักถ้ำพันราคือเสือย้อยสารภาพบอกว่าก่อเหตุเพียงคนเดียวทำมาแล้วหลายครั้งผู้เสียหายหลายรายนะคะพอทราบข่าวว่าเสือย้อยถูกจับได้แล้วก็โอ้โหไปกันถึงโรงพักเลยค่ะนี่ไปชี้ตัวแบบนี้นี่แหละ
นี่เลยฮะนี่เลย อ้าวไหนบอกคาถากำบังกายพางกายทำไมเจ้าทรัพย์ชี้ตรงกันหมดเลยล่ะ
ไม่ผิดตัวแน่นอนนะคะเสือย้อยคนนี้แหละจากการตรวจสอบประวัตินะคะพบว่าเสือย้อยเคยก่อเหตุลักทรัพย์ชิงทรัพย์มาตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสอง หกสาม และเคยถูกจำคุกมาแล้วด้วยช่วงหนึ่ง เพิ่งจะพ้นโทษออกมาปีเนี้ย แล้วก็กลับมาตระเวนก่อเหตุอีก โอ้โห
เดี๋ยวนะ
เสือย้อยใจใจนายนิ่งมากเลยอ่ะ แล้วคืออะไรคะ ไถข้างเหรอเขาเรียกทรงอะไรผมอ่ะ
ก็เป็นทรงวัยรุ่นฮิตขาวอ่านี่เดี๋ยวนะอายุ
เออ
ยี่สิบสอง ปีย้อนกลับไปขโมยตั้งแต่ปี
ค่ะ
หกหนึ่ง หกสาม
หกหนึ่งหกสอง
เดี๋ยว
หกสาม
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะ
ใช
ตอนนั้น่น่ะ โอ้โหแล้วก็ขโมยมาขนาดนี้ยังขโมยต่ออ่ะ จัดไปค่ะคุณตำรวจกี่ข้อหาครับเนี่ย
ค่ะ หลายข้อหาเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าต่างกรรมต่างวาระถูกไหมโทษก็บวกรวม
ครับผมอ่ะช่วง ใช่ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ